อุ้ย อุ้ย เฮีย ใช้ได้ สวยร้อยทีละ เก็บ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 
เค
ปักลามมา ค้อนเก็บไปก่อนนั้น
ไป
รีดวง มันต้องแลกกับค้อนนี่ถูกปะ ชิบหายแล้วเออไม่เป็นไรช่างมันเถอะ หรอ
ว่าไงพี่
ไม่มีตังค์ใช้แล้วโอนตังค์ให้ดิ
โอ้ยอยากอะไรพี่เลยผมก็ไม่มี
เจ้า สักสองแสน
ไม่มีจริงๆพี่
ห้าหมื่นนะ
มีมีผมมีทั้งตัวหนึ่งแสนนึงเนี่ย
เออห้าหมื่นหนึ่งหนึ่งแปดโอนมา
เดี๋ยวผม
ไอ้เหี้ยมันอยู่มาตั้งนานนะ ทำไมมันมีแค่แสนเดียวเองวะ มันปล้นภาษาเหี้ยอะไรวะ
ไม้แม่งบาง
ไอ้เด้อ
เฮ้ย
ขอบคุณพี่เทนเทนเด้นะครับผมครับพี่ ว่า
อยู่เลเบลแล้ว
นี่กูอยู่แล้วนะกูยืนคาบของอยู่เนี่ย
อันนี้เหรอ
เออเนี่ย สนับแรงปะ
แรงนะพี่
แรงเหรอ
ใช่ใช่
แรงปะดูดิ
เอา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 
เจ็บปะเจ็บปะมันเจ็บปะ
เจ็บเจ็บพี่จะตายจะตาย
โม้ไอ้เหี้ย โอนโอนมาห้าหมื่นดิเจียวหนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่ง เออพี่เอ้ยไปเล่นธงกันปะ
ได้พี่
มามามา ขอลองหน่อยดิว่าสนับมันโหดแค่ไหน อุ้ย อุ้ย เฮีย สัตว์ อ้าวจบแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว เชี่ยโคตรโหด โดนเทรดว่ะนี่แต่โหดจัดเลยนะสนับอะ เชี่ยเวอร์จัด เลี้ยงไหลเหรอโอชิวครับเลี้ยงไหลนี่ตัวชิวเลยโคตรเป็นอะ ที่แต่โคตรมันเลย ดูดิโคตรมันอะ เชี่ยโคตรมันเลยว่ะ ออกแฟกไงวะ ขอทับแฟกอีกรอบหนึ่ง เชี่ยอย่างมันน่ะ นี่แหละครับ
ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้เหี้ย
ของ กูมีโทรศัพท์ร้อยกว่าเครื่องเลยเนี่ย
ขายที่งัดครับใครที่งัดไหม
กูมีโทรศัพท์เยอะจังวะ
สาวรีเทพครับ
โอโอลิเทมโอลิเทมเม็ดละเท่าไหร่ครับ
หายใจครับผม
สามห้าครับ
สามห้าไม่เอาเอากันเลย
เอา พี่ให้เท่าไหร่พี่
ให้สามร้อยอะ
<laughs>
เอาไหม
ไม่เป็นไรนะครับ
ไอเจียวไปดิเจียวไปเร็ว
ขายชีวิตครับมีใครเอา
ว่าไงพี่
หาอะไรหาอะไรทำเดี๋ยว
ไหม
เจียว มาเนี่ย
ว่าไงพี่
โอนมายังห้าหมื่นอะ
ยัง
หนึ่งหนึ่งแปดโอนมา มึงไม่โอนกูจะฆ่ามึงนะไอ้เด็กเหี้ย
อ้าว
เอ้ยไปหาปล้นมาเจียว
หนึ่งหนึ่ง ได้ได้
ไปดิไปดิ
หลังหลังทุ่มครึ่งได้ไหม
พาปล้นหน่อยดิ
หลังหลังแอร์หลังแอร์ดีกว่าพี่
หลังแอร์เหรอโอ้ย
ครับ
ใช่ใช่
เหี้ย
โอ
ทำไม้วะ
ผมพาพี่โชคไปปล้นแล้วเนี่ย
เราเราเราเล่นระดับไหมพี่
เออยังหาอะไรทำใช่ปะ
เออ
มีอยู่คนหนึ่งไอ้หนุ่มเสื้อแดงไอ้หนุ่มหัวแดงอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
ทำไมวะ
มันมาต่อยเอ้ยมันมาลักพบรถผม
ไม่มันด่าเราที่เลเบลเว้ย
ใช่เหรอ
เออด่าที่เรเบลตรงเนี้ยแล้วมันเอารถผมไป
มันด่า มันด่าว่าอะไรใครวะ
มันด่าผมสามคนเออบอกโจกกระจอกโจกกระจอกผมกำลังปล้นอยู่
ไอ้ยี่โจรกระจอกอะไร
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ยเหี้ย หาตัวมาล่ะ
ได้พี่ได้
สนับกูอย่างแรงอะ
พี่ตีกี่ทีนะสนับเนี่ย
ร้อยทีดิ
เวอร์
เออยังไงกูก็เล่นอยู่แล้วสนับอันเนี้ย
เข้ารวมเปล่าวะ
พี่ พี่ไม่ตามพี่โชคมาด้วย
ไม่อยู่มันไม่อยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกอ่ะกลับวันยี่สิบเก้า ไปเที่ยวมั้ง
ไม่มีอยู่ยี่สิบหก
ไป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 เถอะ
ฮัลโหลพี่
แล้วสรุปเจอมันปะ
อะไรนะ
มันอยู่ไหนอะกระทืบไหมล่ะ
ไอ้หัวแดงอะนะ
เออ
ไม่รู้พี่
มีอะไรพี่
หารถไปดิหารถไปดิไม่มีรถว่ะกูเข้ามากูอยู่เลยเลเวลเลเวลแล้วอะ
เราเล่นระดับไง เดี๋ยวครับพี่
นี่ไง
ไปน้องมึงไปด้วยเปล่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงไปด้วยเปล่าเอาคันสี่ไปดิ
เดี๋ยวผมจะไปเปิดแล้วก็ได้พี่
เอาลงไปเลย